สวัสดีครับพบกับผมหงแดงได้อีกหนึ่งช่องทางชี้มวยเด็ดชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร เสาร์ที่สิบห้าตุลาคมถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี สามสิบห้า สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปทั้งสี่คู่ในวันนี้สนุกคู่ขี้สูสีประกบคู่โดยโปรโมเตอร์มหาชน ชุนเกียรติเพชรไปที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งเพชรสองเพชรสมานมวยไทยเจอกับชายสี่วอสุขสันต์หนึ่งร้อยสี่ปอนด์ เพชรสองเนี่ยเป็นมวย ไฟเตอร์นะแข้งขวาหนักแรงหมัดขวาคมศอกดี ในพอใช้ได้ฟอร์มล่าสุดของเพชรสองเนี่ย แพ้สมใจนึกสิทธิ์ไทยแลนด์ ส่วนคู่ต่อสู้ชายสี่วอสุขสันต์เนี่ย ฟอร์มล่าสุดนะแพ้คะแนนหนึ่งสยามสอเดชาพันธ์ ชายสี่เนี่ย มวยเข่าในอาชีพนะ นอกนี่มีขวา วันนี้ ไฟเตอร์แข้งขวาหนักแรงหมัดขวาคมเจอกับเข่าในอาชีพแข้งขวาแรงในแกร่งทั่วแผ่น หงแดงชอบไปที่มวยในดีนะวันนี้วันนี้มองว่าหนึ่ง สอง สาม วันนี้บล็อกแข้งบล็อกหมัด ของเพชรสองให้ได้วันนี้เพชรสองเขามีหมัดมีแข้งหนึ่ง สอง สามถือว่าแรงวันนี้ชายสี่บล็อกได้นะสี่ห้าเดินเสียบจะเบียดเฉือนชนะได้ในที่สุด เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่คู่สองคู่สองหนึ่งสยามสอเดชพันธ์เจอแสนไกลเดชเพชรสีทองร้อยสองปอนด์หนึ่งสยามนี่สิบห้าปีจากตรังนะขณะที่แสนไกลเนี่ย สิบห้าปีจากโคราช มวยคู่นี้อาวุธใกล้เคียงกันมากๆฟอร์มล่าสุดหนึ่งสยามนะชนะคะแนนชายสีวอสุขสันต์ ส่วนแสนไกลเนี่ยแพ้คะแนนวันผู้ใหญ่เกียรติวิเชียร หนึ่งสยามเนี่ยมวยขวา เตะขวาต่อยขวาในดี ศอกคม ครบเครื่องถือว่าเรื่องของอาวุธมวยนี่ครบเครื่องขณะที่แสนไกล ในเหนียวแน่น วงนอกนี่เมแข้งขวาแข้งขวานี่ดีมากๆวันนี้หงแดงชอบไปที่หนึ่งสยาม มองว่าหนึ่งสยามวันนี้อาวุธดูหลากหลายกว่าได้เปรียบในเรื่องของสรีระได้เปรียบในเรื่องของรูปร่าง วันนี้เบียดแบบคุณทีผมทีคุณทีผมทีนะ ในไม่ได้เป็นรองขณะที่นอกแข้งขวาดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะแสนไกลเดชเพชรสีทองได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดรู้ลึกรู้ก่อนใคร ถ้าไม่อยากพลาด รู้ไปกับแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ด ส่งตรงจากขอบเวทีแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดถือว่าเป็นตัวช่วยทันทีที่ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้ อยู่ตรงไหนของเมืองไทยมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้ มาถึงรองคู่เอกรองคู่เอกชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้า ทองพูนสจเล็กเมืองนนท์วันนี้เจอกับไฟป่าจอพัทยากีฬาสยาม ทองพูนนี่ยี่สิบห้าจากนาดูนสารคามณขณะที่ไฟป่าเนี่ยนักสู้วัยสิบเจ็ดจากสุรินทร์ สามฟอร์มล่าสุดของทองพูนชนะกฤษณชัยรองสมัครอบจอุดร แพ้คะแนนนะฤทธนาคาอบจนครพนมสุดท้ายแพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี สามฟอร์มล่าสุดของไฟป่าชนะคะแนนเพชรรุ่งเพชรเจริญ ชนะคะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้อมสุดท้ายแพ้คะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ ทองพูนเนี่ย มวยขวา เก๋าเกมนะครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาศอกคมในเหนียวแน่น ขณะที่ไฟป่าในมวยซ้ายแข้งซ้ายหนักในแกร่งทั่วแผ่นที่สำคัญหัวจิตหัวใจดีเยี่ยม วันนี้หงแดงชอบไปที่ไฟป่า มองว่าไฟป่านะวันนี้ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่าง ได้เปรียบความสดอายุน้อยกว่าวันนี้เดินเบียดเดินบททองพูนหมดไหม วันนี้ถ้าทองพูนหมดเสร็จแต่ถ้าไม่หมดมวยคู่นี้เบียดคู่คู่สูสีประมาททองพูนไม่ได้ เพราะทองพูนเนี่ยเป็นมวยมีนาทีทอง วันนี้หงแดงชอบไปที่ไฟป่ามองว่าไฟป่าวันนี้ได้สดเดินบทเดินเบียดจะชนะทองพูนได้ในที่สุด มาถึงคู่เอก คู่เอกนี่ถือว่าเป็นคู่เอกฮิตฮอตที่ใครๆก็อยากดูถือว่าถูกคู่ถูกตลาดทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์วันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้เพชรนำชัยสจโต้งปราจีน ทับทิมทองมาหนึ่งร้อยสิบสองเพชรนำชัยมาหนึ่งร้อยสิบสาม สามฟอร์มล่าสุดของทับทิมทอง ชนะคะแนนเพชรซิงเกิลอกิจเกษมแพ้คะแนนเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน แพ้คะแนนพยัคฆ์แดนเหนือฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือ ทับทิมทองปีนี้ยี่สิบสองนะจากอุบล ขณะที่ เพชรนำชัยสจโต้งสิบเจ็ดจากกันทรมศรีสะเกษนะ สามฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆชนะคะแนนขุนศึกสเดชพันธ์ชนะน็อกยกสามอำนาจเดชสิทธินายกโมดสุดท้าย ชนะคะแนนขุนศึกสเดชพันธ์อีกครั้งหนึ่ง มวยคู่นี้จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว อยู่ที่ทับทิมทองขณะที่โหดเกินพิกัดเดินหน้าแล้วท้าดวล มวยฟอร์มโหดต้องเพชรนำชัย วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรนำชัย มองว่าเพชรนำชัยวันนี้นะ เจอกับมวยที่สรีระรูปร่างใกล้เคียงกันมากๆวันนี้เดินเบียดเดินบท เตะเจาะยางเตะขาต่อยหมัดขณะที่ทับทิมทองวันนี้ตั้งรับจับทาง ดักบวกหมัดบวกศอกถ้าทำได้มีโอกาสชนะแต่ถ้าทำไม่ได้วันนี้มองว่าเสร็จเพชรนำชัย วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรนำชัย เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่คือศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่ ไฟป่าจอพัทยา วันนี้ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบทางมวยนะ วันนี้สดกว่า จะเดินเบียดเดินบทเฉือนชนะ ทองพูนสจเล็กเมืองนนท์ ชอบที่สองชี้ชัดไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์วันนี้ได้เปรียบสรีระรูปร่างได้เปรียบในเรื่องของเข่าวงใน วันนี้จะเบียดเฉือนชนะแสนไกลเดชเพชรสีทอง ชอบที่สามชี้ชัดไปที่ชายสี่วอสุขสันต์ วันนี้มองว่าชายสี่วอสุขสันต์นะในดูดีกว่าวันนี้บล็อกแข้งขวาบล็อกหมัดขวาของเพชรสองให้ได้จะเบียดเฉือนชนะเพชรสองได้แบบสนุกส่วนชอบสุดท้ายวันนี้ชอบไปที่ เพชรนำชัยสจโต้งปราจีน วันนี้โหดเกินพิกัดหนักแกร่งทั่วแผ่น วันนี้เดินเบียดเดินบทจะชนะ ทับทิมทองสอแจ้อเล็กเมืองนนท์ นี่คือศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรเสาร์ที่สิบห้าตุลาคมถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี สามสิบห้า สตาร์ทที่ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมวยถ่ายทอดสดที่น่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เวลาหมดหมดเวลาหงแดงขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ChiMuayDed วันนี้สวัสดีครับ